ชาวไร่อ้อยสระแก้วเดือดค่ะ ไร่อ้อยเสียหายกว่า ห้าพัน ไร่ จากเหตุไฟไหม้ชายแดน เตรียมที่จะเสนอคณะกรรมการอ้อยหาแนวทางเยียวยาค่ะ นายมนตรีคำพลประธานสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่อ้อยในจังหวัดสระแก้ว หลังเกิดเหตุไฟไหม้ไร่อ้อย จากผลกระทบสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลให้ไร่อ้อยได้รับความเสียหายแล้วกว่า ห้าพัน ไร่ค่ะ แล้วก็บางที่ก็ถูกไฟไหม้เสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นายมนตรีระบุค่ะว่าสาเหตุหลักมาจากลูกระเบิดที่ตกในพื้นที่ไร่อ้อยทำให้เกิดไฟลุกไหม้เป็นวงกว้าง ส่งผลกระทบต่อผลผลิตอย่างรุนแรง ขณะเดียวกันเกษตรกรไม่สามารถเข้าไปตัดอ้อยในพื้นที่เสี่ยงได้ เนื่องจากมีความกังวลด้านความปลอดภัย และอาจมีวัตถุระเบิดที่ยังไม่ทำงานตกค้างอยู่ ทั้งนี้ค่ะตามหลักการ หากอ้อยถูกไฟไหม้แล้วไม่สามารถตัด และนำส่งเข้าโรงงานภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง จะถือว่าเกิดความเสียหายโดยสิ้นเชิงเกษตรกรจำเป็นต้องตัดทิ้งทำให้สูญเสียรายได้ทันที โดยขณะนี้บางพื้นที่ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ต่อเนื่องเกินกว่า สิบ วัน ส่งผลกระทบต่อชาวไร่อ้อยอย่างหนัก นายมนตรีได้กล่าวว่าสมาพันธ์ก็ได้เตรียมนำข้อมูลความเสียหายทั้งหมดค่ะ เข้าสู่การประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ เพื่อพิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาชาวไร่อ้อย ทั้งในส่วนของกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย รวมถึงการขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหม และหน่วยงานด้านความมั่นคง เนื่องจากเป็นความเสียหายจากสถานการณ์ความขัดแย้งนอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับการตรวจสอบ และเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิด ซึ่งต้องใช้กำลังและระยะเวลาในการดำเนินการ หากล่าช้าค่ะก็อาจจะส่งผลให้อ้อยที่เหลือนั้นไม่สามารถนำเข้าระบบการผลิตได้ทันฤดูกาล ในส่วนของแนวทางแก้ไขเฉพาะหน้า ทางสมาพันธ์ค่ะก็อยู่ระหว่างประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อจัดหาแรงงานเข้าช่วยตัดอ้อยในพื้นที่ที่สามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับย้ำว่าต้องมีการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของแรงงานและเกษตรกรนายมนตรีกล่าวด้วยนะคะว่าจากการประเมินเบื้องต้นค่ะ ความเสียหายจากสถานการณ์ดังกล่าว อาจมีมูลค่าสูงถึงหลักหมื่นล้านบาท ครอบคลุมหลายจังหวัดตามแนวชายแดน จึงจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและเป็นระบบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่อ้อยให้ได้มากที่สุด
คือว่าลูกระเบิดของกัมพูชายิงมาตกในพื้นที่อ้อยของเรา ทำให้อ้อยมีไฟไหม้ สูญเสียอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าไร่จะดำเนินการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อย เพื่อเสนอคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งจะประชุมวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ เพื่อว่าจะหาแนวทางแก้ไขพี่น้องชาวไร่อ้อยอย่างไรงบประมาณของกองทุนอ้อยน้ำตาลทราย อนุมัติช่วยเหลือชาวไร่ไหมของกลาโหม ของรัฐบาลจะช่วยยังไงอันนี้ก็คือปัญหาว่าทางจังหวัดสุรินทร์ก็มีปัญหา ในอดีตที่ลบครั้งก่อน แต่ลูกระเบิดไม่แตกแต่การสแกนเนี่ยโดยใช้ ของทหารเป็นสแกนเนี่ย มันก็ยากลำบากคณะกรรมการตายก็พิจารณากันอยู่ว่าจะแก้ยังไง เขาก็เลยเรื่องจะเข้าบอร์ดวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยพร้อมกันว่าจะหาได้ทางไงทุรินจะขอเผา หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ที่มี พื้นที่ที่ล่อแหลมพื้นที่เสี่ยงที่ระเบิดไม่แตก โอ้ก็ตรงเนี้ยถ้ามองโดยภาพรวมเนี่ยสระแก้ว ทั้งทุรินด้วยอะไรเนี่ยประมาณ เป็นหมื่นล้าน